สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับนะมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับคลิปนะครับดูดวงเปิดไพ่นะครับเล่าเรื่องจริงๆเนี่ยผมว่าตัวผมเองเนี่ยน่าจะเป็นทำเป็นไพ่เล่าเรื่องมากกว่านะไม่ได้เป็นเชิงดูดวงขนาดนั้นเนาะและส่วนตัวรู้สึกว่าค่อนข้าง happy กับการเล่าเรื่องผ่านไพ่นะครับไม่รู้สิมัน enjoy กว่านะครับทำคลิปทำนายแต่ทำคลิปทำนายมันก็โอเคมันก็สนุกไปอีกแบบนะครับนะอ่ะวันนี้เรามาเจอกันกับคลิปแนวเล่าเรื่องนั่นแหละนะครับนะ ยังคิดหัวข้อไม่ออกนะครับนะอยากด้นสดมากกว่างั้นเดี๋ยวเราจะด้นสดไปด้วยกันนะครับ แต่ส่วนตัวก็รู้สึกใจคอไม่ดีเท่าไหร่นะถ้าเกิดใช้สำรับนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆนะให้ผู้อ่านได้รับรู้กันนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาโอไรออน นะครับมาวางไว้ตรงนี้ก่อนจะได้รู้กันว่าวันนี้จะทำหัวข้ออะไรนะครับนะขอสักหนึ่งเรื่อง นะครับ Ace of Chalice 1ถ้วย ความรู้สึกในใจความในใจความรู้สึกที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจ แสดงว่าหัวข้อนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์แน่ๆแหละมันมีเรื่องความในใจเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะเดี๋ยวเราลองเล่าเรื่องไปเรื่อยๆดูซิว่าวันนี้เนี่ยไพ่อยากจะเล่าไปในทิศทางไหนนะครับอ่ะ ถ่ายตอนเช้ามันก็ได้ฟีลอีกแบบนึงคือผมมาถ่ายตอนเช้านะเพื่อนๆแล้วก็ไปอัพตอนกลางคืนแต่โดยปกติเนี่ยผมจะถ่ายกลางคืนนะครับแล้วก็อัพตอนนั้นเลยแต่เนื่องจากว่าด้วยอากาศที่มันว้าว The Sun ด้วยอากาศที่มันร้อนนะฮะผมก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่นะครับนะเนี่ยผมต้องพัดลมจ่อหลังเนี่ยนะครับคุณอาจจะสังเกตว่ามีเสียงพัดลมแทรกเข้ามาบ้างนะฮะ แต่ถ้าไม่เปิดก็ไม่ไหวจริงๆนะครับอากาศมันร้อนมากนะฮะไม่อยากเปิดแอร์ด้วยเปลือง The Sun 7ถ้วยเหรอ โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไปซะแล้วโอ้ ว่าแล้วว่าวันนี้มันต้องเกี่ยวข้องความรักความสัมพันธ์แน่ๆ นะ คุณสหายนะครับผู้ฟังนั่นแหละ เป็น ไม่ใช่คำว่าเป็นดีกว่าใช้คำว่าได้กลายเป็นความสุข ครั้งใหม่ใช้คำนี้ดีกว่าความสุขครั้งใหม่ของใครคนใดคนหนึ่งไปแล้วคนคนนี้เป็นชาวลัคนาธาตุมีนนะครับมีนกรกฎพิจิกหรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ผมยังไม่ได้เห็นเรื่องราวอะไรโดยชัดเจนนะแต่เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่อะ คุณกลายเป็นความสุขครั้งใหม่ของคนคนหนึ่งคนคนนี้เป็น energy ใหม่นะฮะเป็นคนใหม่เป็นคนที่ เพิ่งจะเข้ามาพบเจอหรือเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณไม่สถานะใดก็สถานะหนึ่ง คำว่าไม่สถานะใดไม่สถานะหนึ่งก็คือมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นสถานะใดสถานะหนึ่งเท่านั้นนะฮะคือมันเป็นได้หลากหลายรูปแบบก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเจอเรื่องราวแบบไหนบางคนอาจจะเจอกันแบบครั้งแรก first impression ก็ชอบเลยก็มี นะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะเจอในฐานะเพื่อนร่วมงาน ลูกค้านะครับหรืออะไรอีกหลากหลายรูปแบบ และการพบเจอกันครั้งนั้นนะครับมันกลายเป็นความสุข กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ คนคนนี้ อยากจะสู้ต่อและทำให้คนคนนี้มีความหวัง หลายคนงงมีความหวังอะไร มีความหวังกับเรื่องความรักเนี่ยฮะมีความหวังกับเรื่อง ความ สุขเล็กๆที่ได้พบเจอคุณ คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวคุณได้กลายเป็นความสุขครั้งใหม่ให้กับใครคนใดคนนี้ไปแล้ว แต่ไพ่มันยังไม่ได้บอกไงว่า มันจะไปในทิศทางไหน นะครับ คือผมยังไม่ได้เห็นเรื่องราวว่าคนคนนี้ มีบทบาทกับคุณอย่างไรคุณเนี่ยกลายเป็นความสุข ครั้งสำคัญ ให้คุณรู้ไว้เท่านี้ก็พอ จะบ้าเหรอรู้เท่านี้จะพอได้ไงมันต้องรู้มากกว่านี้สิ มารู้อะไรแค่นี้ อ่ะไหนดูซิมีอะไรเพิ่มเติมอีก เฮ้ย Wheel of Fortune เหรอ ไม่ธรรมดา Wheel of Fortune แต่ผมขอเปิดไพ่อีกนิดนึงนะ ยังไม่เห็นอะ โอกาสครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงแห่งโชคเด็กถือถ้วยกับเด็กถือไม้เท้า Energy ตรงข้ามแต่สมดุล10ไม้เท้า อ๋อ น่าจะสอดคล้องกับคลิปเมื่อวานแน่ๆเลยผมว่าหรืออาจจะเป็นคลิปใหม่เลยก็ได้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณคิดแบบนี้ไหมนะ แต่อะไรบางอย่างบอกผมว่าทั้งคุณและก็คนคนนี้ครับ อันนี้ชัดเจนแล้วว่าคือคุณทั้งคู่อะ ได้เจอกันแล้วได้เจอกันแล้วแน่ๆแหละเคยเห็นหน้ากันเคยคุยกันหรือเคยมีปฏิสัมพันธ์กันบางอย่างแม้เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตามหรือบางคนก็ระยะยาวเอากันแล้วแต่เคสไป แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่มันบอกคือคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างคิดแบบนี้ฮะว่าการพบเจอกันระหว่างเราทั้งสอง มันคือเรื่องแห่งโชคชะตา มันคือเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็น ลิขิตจากฟ้า เป็นลิขิตจากฟ้าเป็นลิขิตจากเบื้องบนจริงๆหรืออาจจะเป็นเพราะแรงดึงดูดที่คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันอันไหนก็ไม่รู้แหละแต่มันไม่ใช่เรื่องที่ เป็นสิ่งที่มันธรรมดา มันเป็นสิ่งที่วิเศษมาก จากปกติหัวใจของคุณที่ไม่ได้สนใจในเรื่องความรักอันนี้คือผมรับรู้แต่แรกแล้วนะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ได้สนใจในเรื่องความรักขนาดนั้น แต่ทันทีที่คุณทั้งคู่ได้เจอกันหัวใจของคุณทั้งคู่มันก็เปิดออก เปิดประตูออกเกิดเป็นความปิติและเป็นความสุขเล็กๆในใจ ที่มันโคตรคุ้มค่าแก่ความพยายาม และ ความปรารถนาครั้งนี้เลยความพยายาม ความปรารถนาครั้งนี้เลย ถ้าจะให้ผู้อ่านทำนายเกี่ยวกับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้คือผมไม่ได้เห็นจากหน้าไพ่หรอก แต่ถ้าให้เดาจาก พลังงาน นะครับแล้วลองเอามาอุปมา เอา อุปมาอันนั้นเปรียบเทียบ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจในเรื่องความรักแต่ ปรารถนาในเรื่องความรักโดยที่ไม่คาดหวัง ใจจริงก็อยากมีความรักใจจริงก็อยากได้ใครสักคนมาอยู่ข้างๆแหละแต่ มันไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในชีวิตขนาดนั้นแต่ลึกๆก็ยังแอบหวังว่า ถ้าสักวันหนึ่งฉันได้เจอคนแบบนี้เข้ามันก็คงจะดีทีนี้มันมีอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ5เหรียญ อันนี้ขออนุญาตเน้นย้ำหน่อยปกติไม่เคยทำนายแบบนี้แต่ขออนุญาตพูดนะ การเจอกันครั้งนี้ของคุณกับเขามันคือการ manifest ของคุณครับ manifest คืออะไร manifest ก็คือการตั้ง เหมือนกับเป็นการตั้งเป้าหรือเป็นความตั้งใจที่จะดึงดูดคนคนนี้เข้ามา แม้ในท้ายที่สุดคุณทั้งคู่จะได้เจอกันจริงๆสักทีต่างฝ่ายต่าง manifest กันนะแต่ผมขออย่าเน้นเป็นคุณแล้วกันเพราะว่าคุณน่าจะชัดเจนที่สุดแต่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดูธรรมดา คุณรู้สึกวิเศษทุกครั้งเลยเวลาที่คุณได้นึกถึงเขาคนนี้หรือแม้แต่การที่เขาคนนี้ได้นึกถึงคุณก็ตาม เขามองว่าคุณคือ เป็นอะไรที่เป็นครั้งใหม่ของเขามากๆเป็นความสุข เป็น โอกาสใหม่เป็นความหวังเล็กๆที่ทำให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ย ความรักที่สวยงามที่ฉันรอคอยมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่คุณ อยู่ที่คุณ คุณทำให้คนคนนี้ได้มีความหวังอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของหัวใจหรือแม้แต่คุณเองก็มีความหวังเล็กๆในเรื่องนี้เหมือนกัน หลังจากที่ปิดตายประตูหัวใจมานานแสนนาน ต่อ สี่เหรียญ เก็บซ่อนเอาไว้ในใจ หกไม้เท้า Empress ราชาถือเหรียญ สามไม้เท้า มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แสดงว่าการที่คุณกับเขาได้เจอกันเนี่ย น่าจะได้พบเจอกันตัวเป็นๆนะครับ ตัวเป็นๆเนี่ยน่าจะประมาณ 50% อีก 50% นี่น่าจะเป็นการเจอกันในโซเชียลมีเดียผ่านแอปเดตหรือในแอปพลิเคชันโปรไฟล์ส่วนตัวของคุณ เช่น IG หรือ Facebook ก็ได้นะครับ TikTok ก็ได้ครับนะ ได้หมดเลย ผมให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยครึ่งต่อครึ่ง นะ สิ่งที่ไพ่บอก มันสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกอันมันอัดแน่นนะครับ มันอัดแน่นอยู่ในใจของเขาคนนี้ หรืออาจจะหมายถึงคุณด้วยก็ได้ ด้วยความแตกต่าง 6 ไม้เท้า ความแตกต่างในเรื่องของระยะทางที่ไกลกันมากๆ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษาต่างดินแดนต่างวัฒนธรรม ต่างกันนะครับ มันเลยทำให้ เป็นการยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสเป็นจริงได้ อีกกรณีหนึ่งที่ผมมองว่าอันนี้น่าสนใจ น่าจะเป็นในส่วนในเรื่องของข้อมูลติดต่อสำหรับบางคนที่เจอกันตัวเป็นๆ อันนี้ผมเห็นเลยว่าน่าจะไม่ได้มีใครขอข้อมูลติดต่อ กันและกันเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขา คือมีกิจกรรมร่วมกัน ได้พบเจอกันพูดคุยกันบ้าง แต่ก็อย่างว่าแหละ ถ้าเป็นในกรณีบางเคสที่แบบแค่คุยกันไม่กี่คำจะขอทำไมข้อมูลส่วนตัวถูกต้องไหม ขอทำไม IG ขอทำไม Facebook ขอทำไมแอป ติดต่อขอไลน์ไม่รู้จะขอไปเพื่ออะไร และทีเนี้ยมานั่งเสียดายทีหลัง ว่าแบบ ทำไมนะ น่าจะขอไว้ ทำไมไม่ขอเอาไว้เลยเนี่ยบางทีคุณก็แอบเสียดายนะฮะ เลยมันกลายเป็นอุปสรรค กลายเป็นสิ่งที่มันยากขึ้นในการที่จะได้ติดต่อกันหรือพูดคุยกัน สิ่งที่คุณทั้งคู่ทำได้ในตอนนี้ก็คือเพียงแค่ นั่งคิดถึงกันและกัน ถ้าเป็นฝั่งเขาโจทย์มาตั้งขึ้นว่าเป็นเขานะ เขาคงเพียงทำได้แค่นึกถึงนะฮะ นึกถึงแล้วก็ manifest ต่อไป อธิษฐานร้องขอต่อไปว่าสักวันหนึ่งขออีกสักครั้งเถอะนะ ขอให้ฉันได้เจอกัน ขอให้เราทั้งคู่ได้เจอกัน รับรองเถอะ สามไม้เท้า จะจับให้อยู่หมัดเลยทีนี้ โอ้ แรงส์ ลุกแรงส์เหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ แล้วยังไงต่อไปครับ 8ดาบ ว้าว2ถ้วย โอ้โห2เหรียญ โอ้ยตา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 ย ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณน่ะรู้สึกยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณรู้ตัวอยู่แน่ๆคือคุณหลงรักเขาและเขาก็หลงรักคุณ นะครับหลงรักซึ่งกันและกันผูกพันซึ่งกันและกันแม้จะใช้เวลาหรือเจอกันเพียงไม่นานก็ตามก็หลงรักกันซะแล้ว ผมว่ามีโอกาสสูงที่คุณทั้งคู่เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการเป็น soul connection นะครับคือน่าจะเป็น soulmate กันนะ ยังไม่ถึงขั้น twin flame น่าจะเป็น soulmate กัน เพราะมันผูกพัน ถ้าเจอกันแล้วปิ๊งกันเฉยๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความรักโดยทั่วไปก็ได้จะเป็น karma ก็ได้แต่รอบนี้น่าจะเป็น soulmate ฮะ soul connection จิตวิญญาณมาเชื่อมโยงถึงกัน ถามนิดนึง ในกรณีตอนที่ตัวคุณเจอคนคนนี้และคนคนนี้เป็นชาวต่างชาติอะ เวลาคุณคู่สื่อสารกันอะ มันดูเหมือนถ้าพูดด้วยปากอะจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง แต่คุณทั้งคู่อะ ต้องถามใจคุณนะ คุณอะจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะพูดรู้เรื่องกับเขา มันเหมือนกับมันคุยกันผ่านจิตวิญญาณนะครับแล้วมันคุยกันรู้เรื่อง แต่บางทีการพูดด้วยภาษามันคนละภาษากันนะเนาะอาจจะไม่ได้เซียนหรืออาจจะไม่ได้เก่งมากบางคนเก่งมากอันนี้ผมก็เข้าใจก็นะชื่นชม นะแต่มันไม่สำคัญเลยมันสำคัญที่ว่าจิตวิญญาณภายในของคุณทั้งคู่มันดัน connect กันนี่แหละ มัน connect กันตั้งแต่แรกเจอเหมือนกันจูนติดของคลื่นเสาอากาศเลย แล้วมันทำให้คุณทั้งคู่คุยกันรู้เรื่องและมันกลายเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันตั้งแต่เพียงแค่ first contact แรกเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันตัวเป็นๆหรือโซเชียลมีเดียก็ตาม เรียกได้ว่าคุณน่ะกลายเป็นความสุขเดียวของคนคนนี้ไปแล้วนะ เป็นความสุขครั้งใหม่เป็นความสุขเดียวและกลายเป็นความหวังเล็กๆให้แก่เขาในการใช้ชีวิตต่อ ผมว่าคุณเองก็ไม่ต่างกันคงรู้สึกไม่ต่างกันหรอก คุณเกิดมีไฟมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการใช้ชีวิตในการที่จะ พยายามในการ เป็นคนที่ดีขึ้นอย่างน้อยที่สุดเพื่อตัวเองแต่สำคัญ เพื่อคนคนนี้เขาและเธอคนนี้ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าในวันข้างหน้าเราจะได้เจอกันไหมไม่รู้ว่าในวันข้างหน้า เราจะได้พบกันอีกไหม แต่สำคัญคือหัวใจอะ ความรักความรู้สึกของคุณทั้งคู่ มันเป็นของกันและกันไปแล้ว มันเป็นของกันและกันไปแล้ว ขอเพิ่มอีก2ใบ จะอุ้ยหูไพ่ดีดออกมาเลยพลังงานแรงมาก Queen of Wands โอ้โห King of Wands King Queen คู่กันชัดเจนครับ Soul Connection ไฟอะนะ Soul Connection แน่นอน มีความเป็นคู่กันสูงมาก มีหน้าล่ะทำไมถึงรู้สึกผูกพันกันตั้งแต่แรกเจอ มีหน้าล่ะทำไมถึงรู้สึก กลายเป็นความสบายใจและกลายเป็นความสุขซึ่งกันและกัน แม้จะเพียงเจอกันเพียงสั้นๆก็ตาม ไพ่คู่กัน คู่ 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 ว้าว ไม่ธรรมดาจริง มันคือเรื่องของ Destiny จริงๆเพื่อนๆ การเจอกันเล่าของคุณกับเขา ที่กลายเป็นความสุขของกันและกัน นับจากวันแรกที่เจอ ชาวต่างชาตินะครับ ต่างแดนต่างถิ่นต่างภาษานะ ลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิก หรือธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน จริงๆด้วย แม้รูปร่างหน้าตาภายนอกอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะ แหมมันจะเหมือนกันได้ไงมันคนละเชื้อชาติเลย ผมเน้นไว้ที่ชาวต่างชาติเยอะนะ พลังงานเนี้ย น่าจะได้เจอกันจากการทำงานหรือการท่องเที่ยวแหละ แต่ความเป็นคู่กันภายในจิตวิญญาณของคุณทั้งคู่เนี่ยสิ่งเนี้ยของจริง เนี่ยคือของจริง รู้สึกจริงรักจริง ผูกพันจริง หลงไหลจริง อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นไหมนะ แต่ผมไม่เห็นเลยอ่ะ มันไม่เห็น ผมไม่เห็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องกามอารมณ์เลยอ่ะ จริง จริงๆนะ ไม่มีเรื่องกามอารมณ์เลย มันมีแต่พลังงานที่เป็นความสุขอะฮะ ความสุข ความอิ่มเอมใจ เหมือนได้รับน้ำเย็นชโลมใจ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องร่างกาย เรื่องเพศนี่แทบไม่เห็นเลยในพลังงานนี้ หรือไม่เห็นเลยดีกว่า สิ่งที่คุณจดจำเขาได้อะ มันมีเพียงแต่เรื่องราวอันแสนสั้น แต่มันเป็นเรื่องราวแสนสั้นที่ทรงคุณค่า และมันมีผลต่อจิตใจ คุณ ตัวตนคุณ กลายเป็นความประทับใจแรกของเขา และถ้าเกิดถึงสมมติคุณทั้งคู่ได้ถ่ายรูปคู่ด้วยกันนะ ผมว่าทุกวันนี้เขายังนั่งดูรูปคู่ระหว่างคุณกับเขาอยู่เลย ยังนั่งดูรูปคู่กัน นั่งดูแบบดูเป็นบ้าเป็นบอคนเนี้ยนะ น่าจะนั่งดูรูปคุณอยู่อะ ดูแล้วก็บอกรักผ่านรูป เพราะว่าตัวจริงอะ ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอกันอีกไหม ด้วยความห่าง ด้วยจังหวะ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง บวกกับไม่ได้ขอข้อมูลติดต่อกันเอาไว้ อันนี้กรณีที่เจอตัวเป็นๆนะ ทุกวันนี้ก็เลยทำได้แค่ดูรูป ส่วนบางคนที่ติดต่อกันในโซเชียลมีเดีย อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอตัวเป็นๆกันอีกไหม จะมีโอกาสได้ สัมผัส ตัวเป็นๆของกันและกันอีกไหม ผมว่าเคสเนี่ยคุณสบายใจได้เลยมันไม่มีเรื่องบนเตียงหรือเรื่องเพศมาเกี่ยวข้องเลยอ่ะมันมีแต่ความบริสุทธิ์แล้วมีพลังงานแห่งความสุข และความจรรโลงใจความเบิกบานเกิดขึ้นในหัวใจครั้งเนี้ย มันมีแต่ความสุขมันมีแต่ ความสบายใจและ ความชิลอะฮะถ้าเปรียบเป็นไพ่ผมให้เป็นไพ่ The Fool ได้เลยนะ มันไม่ได้เป็น Devil อะมันเป็น The Fool เลยคือสบายใจสุขใจอิ่มเอม happy เป็น safe zone ของกันและกันมันมีแต่แบบนี้เลยอะพลังงานตรงเนี้ย ถามผมเหรอรู้สึกยังไงผมว่าพลังงานนี้น่ารักมาก นานๆจะได้เห็นโผล่มาสักทีนะนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบโอ้ยโทษนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบ เปิดไพ่แรนดอมอย่างเงี้ยมากกว่า ตั้งหัวข้อเองเพราะเราจะได้ลุ้นเหมือนกับลุ้นไปด้วยกัน ขออีก5ใบที่เหลือได้ไหมอ่ะ6เหรียญ ภาวนาร้องขอให้ช่วยเหลือ ภาวนา โอ้โหเฮ้ยอันนี้ข่าวดีอันนี้ข่าวดีผมว่า เนี่ยข่าวดีครับ ไม่ได้ระบุเวลานะว่าเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่ไพ่บอก คุณทั้งคู่ เดี๋ยวจะได้พบเจอกันอีกครั้งครับ เดี๋ยวจะได้พบเจอกันอีกครั้งถ้าเป็นคุยกันในโซเชียลมีเดียเดี๋ยวได้นัดเจอกันตัวเป็นๆอีกครั้งในจังหวะที่เหมาะสม ตอนนี้ผมลงคลิปเนี้ย April Fool Day แต่คำทำนายนี้ไม่ได้เป็นเรื่องโกหกนะเป็นพลังงานความรู้สึกของเขาจริง มันเป็นช่วงเดือนเทศกาลถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเดี๋ยวเขามา อีกแน่ครับ เดี๋ยวได้เจอกัน นะไม่ว่าจะเป็นการเจอกันตัวเป็นๆเนี่ย ไอเคสอย่างติดต่อกันทางโซเชียลมีเดียอันนี้ไม่เป็นไรเพราะมันนัดเจอกันได้ ว่าเป็นนัดเจอกันที่ไหนอะไรยังไงถูกต้องไหม หลีกเลี่ยงนิดนึงอันนี้ผมขอเตือนหน่อยไหนๆไพ่มันก็มาเวนี้แล้ว ผมไม่รู้ว่ามีพี่หมอหรือพ่อหมอแม่หมอท่านไหนเคยเตือนไหมนะครับโดยเฉพาะยิ่งคือท่านสุภาพสตรีและท่าน LGBTQ ทั้งหลาย ถ้าสมมุติเจอกันครั้งแรก แนะนำนะ คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้อย่าเพิ่งมีเซ็กส์อย่าเพิ่งอย่าเด็ดขาด เอาไว้สักพักก่อนจนกว่าทุกอย่างจะพร้อมค่อยมีเพราะเราไม่มีทางเดาได้นี่ว่าคนคนนี้จะเป็นอย่างนั้นไหมแต่ถ้าที่ผมเห็นจากหน้าไพ่เขาก็ไม่ได้เป็นพวกมาหลอกแต่หยอกเล่นหรอกครับน่าจะเป็น soul connection จริงๆและเขาอ่ะจะไม่เอาเปรียบคุณเลยนะคุณผู้หญิงกับ LGBTQ ฟังไว้เขาจะไม่เอาเปรียบคุณเลย คุณผู้ชายก็ฟังได้นะครับผู้หญิงสมัยนี้รุกแรงกว่าผู้ชายอีกบอกเลย นี่ <laughs> คือความจริง ผู้หญิงสมัยนี้ก็รุกแรงนะ กลับเข้าประเด็น เดี๋ยวคุณทั้งคู่จะได้เจอกันอีกแน่ เหมือนจะมีการ6เหรียญกับ1ไม้เท้ามีการอธิษฐานครับต่อสิ่งที่คุณนับถือหรือต่อจักรวาลว่า ขอให้ได้เจอกันอีกนะขอให้ได้พบเจอกันอีกสักครั้งเถอะนะ สัญญารอบนี้จะไม่ผิดพลาดและ The Tower เนี่ยไอใบเนี้ยเดี๋ยวมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นคุณทั้งคู่จะได้เจอกันแบบเซอร์ไพรส์ครับเจอในสถานการณ์ในจังหวะเวลาหรือในรูปแบบที่ตัวคุณเดาอะไรไม่ได้เลยแต่เดี๋ยวมันจะได้เจอกัน ไม่ต้องห่วงเจอกันในจังหวะที่ดีครับดีแน่ๆและทีนี้แหละครับ9ถ้วยครับจุดเริ่มต้นแห่งการพัฒนาความสัมพันธ์จะเริ่มขึ้นนับตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไป พลังงานน่ารักมากนะครับพลังงานน่ารักกลมกล่อมน่ารักแล้วก็มัน ไม่รู้สิมันน่ารักไปหมดอะเพื่อนๆผมอ่านเองอะนะยังรู้สึกแบบhappy เบิกบานใจเหมือนกันนะครับ นะ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับพลังงานตรงนี้อันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องผ่านไพ่นะซึ่งผมมองว่าผมน่าจะถนัดแบบนี้มากที่สุดแล้วคือการเล่าเรื่องผ่านไพ่นะมากกว่าเปิดไพ่ทำนายอะไรแบบนี้นะโดยส่วนตัวคือผมถนัดอย่างนี้มากกว่านะแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขและชอบกับมันนะแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีความสุขแล้วก็ enjoy กับพลังงานดีๆตรงนี้นะครับก็คิดว่าฟังเป็นนิทานสนุกๆในทุกๆค่ำคืนไปกันแล้วกันนะครับนะขอให้คุณโชคดีนะคุณกับเขาคนนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นจริงหรืออะไรยังไงขึ้นมาลองคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับนะกดคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายกันเอาไว้ได้นะจ๊ะนะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับ และไว้เจอกันใหม่นะ My Love ของคุณ ผมพูดแทนให้นะฮะไว้เจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ love love จ้ะ